อยากให้มันอิ่มปากตัวเองเนี่ย ว่าแต่เรามั่นคงมั่นคงรากฐานเรามันแน่นเราไปไหนเราก็สบาย ถ้าเรามีบารมีมีเงินมีทองมีชื่อเสียง ไม่ต้องห่วง ความรักเข้ามาเพียบ แต่อันนึงถ้าเราไม่มีบารมีไม่มีเงินไม่มีชื่อเสียง ตกระกำลำบากเนี่ย เตรียมตัวเหงาของจริงอันนั้นคือเหงาของจริง แต่ในวันที่เรามีทั้งทุกอย่างอ่ะ เราจะมีทุกอย่างเข้ามาเอง
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
โดยที่เราไม่ต้องเรียกร้อง
ขณะนี้สายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่ SL647 SL647 พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง เรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ที่ประตูทางออกหมายเลข1ประตูทางออกหมายเลข1กรุณาแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือหนังสือเดินทางพร้อมกับบัตรที่นั่งต่อเจ้าหน้าที่ณประตูทางออกและพนักงานต้อนรับของเครื่องบิน
คิวยาวมาก การที่เราจะมีแฟน
ขอบคุณค่ะ
เราจะต้องมานั่ง1 2 3 4เราจะเหนื่อย
Attention please, passenger of Thai Lion Air Flight SL647
มากขึ้นเพราะเราทำงานอยู่ไงตอนนี้ ถ้าเราจะเอาเวลามา take care แฟนเรา นี่เขามีแฟนบ่
SL647 bound for Don Mueang International Airport is now ready for boarding.
เขาต้อง มานั่งว่า มื้อนี้สิไปไสมื้อนี้ฉันพูด อันนี้ได้บ่
We will urgently invite all remaining passengers, please board now at gate number 1,
หนึ่งมันจะมี เราจะมีสอง อย่างต้อง คิดเยอะมาก
gate number 1, and please place your
แล้วงานเรากำลังไหลลื่นเรากำลัง ปัง
passport towards staff at boarding gate and to our cabin crew.
เราจะเอามา ขาดตัวเองจริงหรอถูกไหม เราอย่าเพิ่งหาเราอย่าเพิ่งดิ้นรน
Thank you.
FC ก็อย่าเพิ่งเชียร์ให้เขายุ่งสิล่ะแต่ว่าเบ้าหยอกเบ้าหัวเบ้าหยอกเบ้ามวนนี่ผมเบ้าอยู่แต่ว่าการเสียวอีดีเนี่ยเจ้าเบิ่งคลิปเบิ่งไงดีเจ้าว่าข่อยบ่ร้อนติข่อยร้อนดิ <laughs> ข่อยร้อนดิจริงๆข่อยก็ร้อนข่อยก็บ่แม่นว่าเป็นคนปกติมาอยู่ศิลปินน้องข่อยก็เจออย่างมาหลายข่อยร้อนเจ้าของก็มีร้อนตัวเองแล้วก็เป็นโรคระแวงเป็นคนโรคระแวงมาก จริงๆระแวงเกี่ยวกับเรื่องชีวิตคู่เนี่ยจะระแวงที่สุดณพศนี้แล้วไม่จำเป็นที่ต้องมีชีวิตคู่เพราะว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้รู้สึกขาดอะไรงานการก็แน่นแฟนคลับก็ออนซอนแฟนคลับก็ support เราก็ได้ความรักความเมตตาจากแฟนๆที่อยู่หน้าเวทีที่อยู่บนโซเชียลที่คอยสนับสนุนผมมาโดยตลอดอะไรเงี้ยเราก็เลยมั่นใจว่าเราไม่ขาดอะไรตอนนี้ขาดอย่างเดียวคือขาดการนอนหลับพักผ่อนเพราะว่าเราทำงานเยอะแต่ขาดความอบอุ่นเราไม่ขาดเพราะอบอุ่นเราตรงนี้เยอะมากคนดูเรานี้ให้ความอบอุ่นเราส่งกำลังใจให้เราคนที่รักเราจริงคือคนที่อยู่ในหน้าจอเท่านั้นถ้าเลือกได้อยู่อย่างนี้ได้ยาวๆก็จะถ้าเกิดเลือกได้อยู่อย่างเงี้ยยาวๆจะดีมีความสุขมากอย่าไปเซกไปไม่ต้องมาหนึ่งไม่ต้องมาคิดว่าต้องมานึ่งข้าวนึ่งน้ำต้องมาอันนี้ <coughs> ว่าล่ะเราผมยึดหลักความสบายใจเป็นหลักผมไม่ยึดหลักความยึดติดความแบบมีสี่จากที่เรามีสองขาเรากลายเป็นสี่ขาจะกินจะนอนต้องคิดถ้าเราดูแลเขาดีเขาว่าดีถ้าเราดูแลเขาไม่ดีเขาว่าบ่ดีจริงๆนะพี่น้องสมมติก็เป็นนั่นเป็นนี่อีกแล้วเรายิ่งเป็นทรงนี้อีกใช่ไหมล่ะ ไม่รู้ ในเมื่อชีวิตเรายังไม่มั่นคงขนาดนั้นเราอย่าเพิ่งอะไรเถอะ มือหนึ่งบ้านแล้วมีทุกอย่างแล้วขี้คร้านมีขี้คร้านอยู่ซื่ออยากหาเรื่องก็จะหาแฟนแต่ตอนนี้จะฟาหาเรื่องให้เจ้าของ <laughs> ยี่หลีบ่หาเรื่องให้เจ้าของผมยังไม่หาเรื่องให้ตัวเองนะ จมูกเป็นอะไรครับแพ้ยาชุดครับ แพ้ยาชุด ถูกถ้าเรามีแฟนเราจะพะวงหน้าพะวงหลังถ้าเรามีครอบครัวเราจะมีพะวงหน้าพะวงหลัง จากที่เราเคยลุกขึ้นมาแปรงฟันเราไปเลยแต่ทุกวันนี้ต้องนั้นนี่นู่นนู่นนี่นั่นนะ แต่ว่าขันแฟนเฮา support เฮาตื่นมาเห็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็ใช่อยู่เพราะเราเป็นศิลปินนักร้องถูกไหมแต่ถ้าเราแบบตื่นขึ้นมาต้องมา ยาอีกมามีลูกอีกมามีมาลูกไม่มีลูกมีเมียอีก จากที่เจ้าของเคยแบบดูแลแต่เจ้าของตัวมาดูแลคนอีกเพิ่มขึ้นแล้วลูกน้องเฮาเดียงานเฮาเดียสินะเราห่วงตรงนี้อยู่ หน้าแพ้ยาชุด <laughs> ใช่ครับหน้าแพ้ยาชุด เข้าไปบอ ยัง เครื่องบินก็เรียกร้องซะเหลือเกิน หน้าแพ้ยาชุด
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบินไทยและแอร์เที่ยวบินที่ SL647 SL647 ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง
เขาเรียกว่าอะไร
ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่าน
มีแฟนมีครอบครัว
กรุณาขึ้นเครื่องโดยด่วนณประตูทางออกหมายเลข 1ประตูทางออกหมายเลข1ของ
เท่ากับมีภาระ จริงๆนะ ทุกวันนี้ภาระผมเยอะเพิ่มทุกมือในภาระผม หลายแล้ว
Attention please, this is the final call for Thai Lion Air Flight SL647
ลูกสองคนก็มีอยู่ แล้ว ยาอีกส่งย่านอนติด เตียง
SL647 bound for Don Mueang International Airport.
เดือนละหลายหมื่น
Would all remaining passengers please proceed to the gate number 1,
ค่าน้ำ ค่าไฟ ของพ่อบ้านพ่อ บ้านน้องส่งน้องเรียน
gate number 1 immediately. Thank you for your attention.
ส่งแพมเพิร์สอาหารเหลวคนป่วยทุกวัน เดือนหนึ่งอ่ะผมต้องมีค่าใช้จ่ายเป็นแสนๆที่จะ support ครอบครัวที่รอกินอยู่เป็นกือ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะเพิ่มอีกจริงไหมลองคิดดิผมไม่เพิ่มผมไม่เพิ่ม ถ้าจะมาเพิ่มผมต้องเพิ่มพูนผมอย่า เหนือบอ ตอนเนี้ย ส่งน้องเรียนสองคน น้องเรียนสองคนแล้วก็ ส่งเสียป้า ป้าทำงานไม่ได้ก็ต้องจ่ายให้ป้าให้ย่าพ่อก็เฝ้าบ้านค่าไฟบ้านสี่หลังค่าไฟค่าน้ำสี่หลังค่าแอร์ค่าประกันชีวิต เดือนหนึ่งแสน up ที่แบบรออยู่แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะต้องรออยู่จริงๆนะพี่น้อง ประกันรถสิ้นปีแต่แล้วรถก็ซื้อให้พ่อมันมีทุกอย่างทุกอย่างผมจ่ายหมดเพราะฉะนั้นแล้วผมต้อง มาเล็งกับตรงนี้เยอะมากผมจะไปเล็งกับตรงอื่น ก็ จะเกิดเรื่องเป้า พอดูดิ ภาษีประกันชีวิตพรบ
ไม่รู้จ่ายภาษี
ห้องอะไรอยู่ระวังขึ้นเครื่องไป วันนี้บินกับน้องบาส รู้สึกว่าตัวของบินเขา เดี๋ยวพี่น้องเขาเครื่องบินแป๊บนึง เอาสองก็ได้สองคนเลย
15 Echo ลูก sequence 38 15 Foxtrot โอเค15 Foxtrot sequence 37
ย่าเราก็ยังนอนติดเตียงอยู่สินะ ลูกเขากับท่านไงสินะพี่น้องภาระอีกเยอะเลยอะไรนะ เยอะมากพี่จังปะ ยังสามารถไลฟ์ได้อีกสินะ ตอนนี้อยู่สนามบิน วันนี้ไปบ้านเบ๊คำสิงไปไลฟ์สด กับคุณเพื่อนวันนี้อันนี้อยู่สนามบินจังหวัดขอนแก่นนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยไปเห็นไปหาบอสโน้ตเลยผม ช่วงนี้ผมยุ่ง งานผมเยอะพูดง่ายๆเลยแบบภาษาไทยเลย คืองานหลาย ตอนนี้อยู่สนามบิน อยู่สนามบิน จะบิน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  บางคนเห็นผมไม่ค่อยได้ไปหาบอสโน้ตทะเลาะกันหรอกสิไม่ต่างคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองภาระของตัวเอง คนที่ไปหากันบ่อยๆนะแสดงว่าว่างนะ ผมโทรหากันตลอดไม่ได้มีปัญหาอะไรกันคนที่ไปหากันบ่อยคือคนที่เป็นว่าง คือคนที่คนว่าง รอก่อนทุกคนคนรอขึ้นเครื่องเยอะมาก อย่างเขาหูวะแม่งเขาหูบ่ ตั้งอะไรดีตรงนี้ น้องมาเที่ยวเมืองไทยไหมคะน้องไหนครับน้องฝรั่งเหรอ ถ้าน้องฝรั่งอะไรเขาหูวะไม่แรง น้องฝรั่งยังไม่มาเที่ยวผมยังไม่มีแผนผมน่าจะให้น้องมาช่วงที่ผมหยุดงานหลายๆแบบผมหยุดงานหลายๆสัปดาห์ผมจะเอาน้องมาด้วย ไลฟ์กี่ทุ่มครับไลฟ์ประมาณ2 ทุ่มนะครับ ผิวหน้าบอสดีมากบอสได้ฉีดผิวไหม จริงๆแล้วผมก็มีดูแลผิวบ้างที่คลินิกน้องโกกินะครับแต่จริงๆแล้วผมเป็นคนไม่ค่อย ได้ฉีดผิวอะไรเยอะมากผมเป็นคนที่ทานพวกอาหารเสริม แต่ผมก็ไปมีบ้างแบบจิ้มเล็กน้อยแบบ โบทงโบท็อกแบ๊วๆแต่ว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยฉีดอะไรเยอะแยะผมนานๆที ก็ทำ ฮะ อย่างกบ พอตะกายอย่าง หาอย่างโอ้มันกระชันชิดโพด อย่าพี่อยากเอาขี้มาล่ะอย่าได้ขี้มาล่ะแต่มีเวลา10 วิกดบอ ถ้าใครอยากหน้าขาวหรอกคือผมใช้ครีมผมเป็นคนที่ไม่ค่อยจิ้มพร่ำเพรื่อผมจิ้ม3 เดือนครั้งแต่ผมไม่ค่อยจิ้มหน้าใสนะผมจิ้มแบบพวก กรอบหน้ากรอบอะไรอย่างเงี้ย แบ๊วแบ๊ว สอนหน้าขาวใสอยากขาวคืนนี้ไลฟ์กี่โมง คืนนี้ไลฟ์ 2 ทุ่มครับ จริงๆแล้วผมช่วงนี้ ช่างแต่งหน้าทักผมบ่อยมากยิ่งช่างนอกนะครับบอกว่าหน้าบอสบิ๊กดีขึ้นเยอะมาก ทำไมถึงจะหน้าไม่ดีล่ะพี่น้องเพราะว่า ผมอะ ลองครีมแล้วกับครีมตัวเองเนาะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมปักตะกร้า10 นาที10 วิก็ได้10 วิ อันนี้เป็นฟินออร่า590ตอนนี้ให้เฉพาะคนในไลน์เนาะ 3,000 คน โอ้จะเข้าเครื่องแล้วเนี่ย ให้เฉพาะคนในไลน์อ่ะ10 วิพอปักตะกร้า10 วิ อันนี้ครีมผมเอง ครีมผู้ยามฟินแลนด์ตัวนี้ใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ15 กรัม คนแพ้ง่ายใช้ได้แล้วก็ผิวอักเสบใช้ได้นะครับตัวนี้ สิวจมูกอะไรแพ้ยาชุดครับ ตัวนี้นะครับ149 บาทเฉพาะช่องนี้ตอนนี้เลย149 บาทครับ ตัวนี้ทาบำรุงเช้าเย็นนะครับ แช่ตู้เย็นตอนเช้าทา1 ครั้งเหมือนมาร์กหน้า3 ครั้งนะครับ ทาครีม1 ครั้งเหมือนมาร์กหน้า3 ครั้ง ทาครีม1 ครั้งเหมือนมาร์กหน้า3 ครั้งตัวนี้ฟินออร่า ของผู้ยันฟินแลนด์ครีมผมเองครับ149 บาทครับกดเลยตัวนี้คือใครหน้าแพ้ง่ายใครหน้ากำลังอักเสบอยู่ใครเป็นสิวอักเสบใช้ดูตัวนี้แล้วใครหน้าแห้งเนาะตัวนี้ดีมาก หน้าแห้งดีมากเป็นครีมผมเอง หน้าแห้งดีมากลองใช้ดู หน้าแห้งดีมากครับ แล้วตัวนี้นะใครที่ดูอยู่นะผมอยากให้ลองคิดตามผมนะ ตัวนี้ คนที่หน้าแห้งหน้าเป็นสิวหน้าเป็นหลุมตัวนี้แบบ ตัวนี้ปิดหลุมดีมากปิดหลุมสิวดีมาก เนื้อครีมพรีเมียมมาก เวลาใช้อย่าลืมปิดฝาข้างในมันนะไม่งั้นมันจะเวลามันโยกมันจะแบบ มันจะเลอะอ่ะ มันจะเลอะเทอะ
รีวิวเยอะมาก
เฮ้ยรีวิวเยอะมากพี่ รีวิวเยอะมาก เนี่ยครับกระปุกเดียว149 บาทครับตัวนี้ใช้ได้1 เดือนนะครับ1 เดือนเลยผมมีเวลานิดเดียวจะเข้าเครื่องบินแล้ว มีเวลานิดเดียวจะเข้าเครื่องบินแล้วกดตะกร้าเลยนะครับ149 บาทตัวนี้ บำรุงผิวหน้าอย่างดีเลยตัวนี้นะครับล้ำลึกตัวนี้คือ ช่วยลดการอักเสบของผิวของสิวด้วย ของผิวด้วย สรรพคุณคืออะไร1หน้าใสครับ2หน้าเด้งหน้าฉ่ำอิ่มน้ำฟูน้ำตัวนี้เป็นเนื้อครีมไม่ใช่เซรั่มนะครับ สามารถใช้ร่วมเซรั่มได้ลงเซรั่มก่อนแล้วตามด้วยครีมแต่ตอนนี้ถ้ากลางคืนนะทากลางคืนตื่นขึ้นมาคือหน้าเงาวุบ ตื่นมาคือหน้าเงาเลยอันเนี้ย ตื่นขึ้นมาคือหน้าเงากระเป๋าอยู่นี่ครับน้องบาสเป็นคนถือให้อยู่ กดแล้ว3 กระปุก กระปุกละ590ครับอันนี้เป็นโปรเฉพาะแบบก่อนขึ้นเครื่อง